การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปีพุทธศักราช 2565 การยกเว้นผ่อนผันการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ และการสละสิทธิ์จากการยกเว้นหรือผ่อนผัน การยกเว้นบุคคลที่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินแล้ว ได้รับสด.9 สามารถขอยกเว้นไม่เข้ารับการตรวจเลือกได้ คือ 1. พระภิกษุสามเณรที่เป็นนักธรรมตามที่กระทรวงศึกษาธิการรับรอง 2. นักบวชศาสนาอื่น ซึ่งมีหน้าที่ประจำในกิจของศาสนา 3. ครู ผู้ประจำทำการสอนหนังสือหรือวิชาการต่างๆ 4. นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นนักธรรมตามที่กระทรวงศึกษาธิการรับรอง จะต้องยื่นคำร้องต่อนายอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาทหาร หรือต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือก นักบวชศาสนาอื่น ซึ่งมีหน้าที่ประจำในกิจของศาสนาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง จะต้องยื่นคำร้องขอยกเว้นผ่อนผัน ต่อนายอำเภอท้องที่ ซึ่งสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจนั้นๆตั้งอยู่ เพื่อเสนอไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดออกใบสำคัญยกเว้นให้ ครูซึ่งประจำทำการสอนหนังสือหรือวิชาการต่างๆ ให้ดำเนินการขอยกเว้นจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตามที่กำหนดในกฎกระทรวง จนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อออกใบสำคัญยกเว้นให้ การผ่อนผัน นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ หรือกำลังเดินทางไปศึกษา ให้ยื่นคำร้องขอผ่อนผัน ต่อนายอำเภอภูมิลำเนาทหาร เพื่อขอผ่อนผันให้แล้วเสร็จก่อนวันทำการตรวจเลือก เมื่อได้รับการผ่อนผันแล้ว ไม่ต้องมาเข้ารับการตรวจเลือกจนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาที่ขอผ่อนผัน และสำหรับนักเรียน นิสิต นักศึกษา ภายในประเทศ เมื่อได้ดำเนินการขอผ่อนผันไว้แล้ว จะต้องไปแสดงตนเพื่อเข้ารับการตรวจเลือก และอยู่จนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จ รวมทั้งจะต้องมาแสดงตนในทุกปี ในระหว่างที่ขอผ่อนผัน ผู้ที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือก การสละสิทธิ์จากการยกเว้นหรือผ่อนผัน ผู้ที่ได้รับการยกเว้นหรือผ่อนผัน หากมีความประสงค์จะขอสละสิทธิ์จากการยกเว้นหรือผ่อนผัน ให้แจ้งขอสละสิทธิ์พร้อมหลักฐานต่อผู้อำนวยการเขต หรือนายอำเภอภูมิลำเนาทหาร หรือจะขอสละสิทธิ์ต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือกก็ได้ แต่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนด หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร สำนักงานสัสดีจังหวัด สัสดีเขต สัสดีอำเภอ หรือกองการสัสดี หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทร 02-223-3259 หรือเข้าที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ โปรดอย่าหลงเชื่อการแอบอ้าง หรือหลอกลวงของบุคคลใดก็ตาม ที่อ้างว่าจะช่วยเหลือให้ท่านพ้นจากการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารได้ โปรดทราบ ผู้ที่มาเข้ารับการตรวจเลือก จะต้องอยู่ทำการตรวจเลือก จนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จ และจะต้องได้รับใบรับรองผลการตรวจเลือก แบบสด43 จากประธานกรรมการตรวจเลือก ในวันตรวจเลือกเท่านั้น และเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ในทุกขั้นตอนของการตรวจเลือกด้วยครับ ขอเชิญชวนน้องๆ ทหารกองเกิน สมัครเข้าเป็นทหาร มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ มาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยกองทัพพร้อมที่จะสนับสนุน ส่งเสริมผู้ที่เสียสละ มุ่งมั่นสู่การเป็นทหารอาชีพ และเดินไปจนถึงจุดมุ่งหมาย ในเส้นทางแห่งสุภาพบุรุษอย่างเต็มภาคภูมิ